สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อาลีสป๊าป๊าคิดถึงหนูจังเลย พี่มายืนอะไรตรงเนี้ย
เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
อาลีสป๊าป๊าคิดถึงหนูจังเลยค่ะ
แขนสูงจังเลย
ป๊าป๊ากอดดูแลกอดอีกกอดอีกฮะ
ค่ะลูกรักของ
เอาเอา
โอ้โห
ลูกรักของ
เลยเลย
เอาลูกลูกคุณลงไปข้างล่างแล้วค่ะอันนั้นไม่ไม่ใช่แล้ว
อุ้ยโทษทีนะครับ
กากบังแหละใช่ไหมตาดำแหละใช่ไหม
ไปก็ไม่รับ
Mister John, is that you, Mister John? Every time I saw you, I never.
อยากต่อยมานานแล้วคนเนี้ย
ทำร้ายประชาชน
เอาดิ
อ๋อสวัสดีทำร้าย
วัยรุ่นอย่าลำการ อย่าลำการ อย่าลำการ
ประชาชน ประชาชนทำร้ายประชาชน ประชาชนทำร้ายประชาชน
วัยรุ่นอย่าลำกันฆ่ากันเลยฆ่ากันเลยฆ่าเอาเลยฆ่าฆ่าฆ่า
ประชาชนตีกัน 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 ถ้าเป็นโจรแล้วหยงได้แค่นี้อย่ามาหยงดีกว่า ถ้าเป็นโจรแล้วหยงได้แค่นี้ อย่ามาหยงดีกว่า ถ้าหยงได้แค่นี้
ตัวให้ให้ต่อยไม่ช่วยเลยเหรอ
เหมือนเก็บกดอ่ะ
หนูเก็บกดนี่ไงโทรไปก็ไม่รับ
นั่นแน่ จอนไล่อยู่ไม่ว่างรับ
ใช่จักรยานเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้อยู่
ต้องไปเลยไปไปเรียแป๊บนึง
ไป
พี่กิตพี่กิต
เดี๋ยวเป็นอลิสฮะ
Alice in Wonderland
ถึงเที่ยงคืน
เออขอโทษนะพี่คิดแทงไม่ได้หรอกเมื่อวานไปช่วยพี่คิดมา
ฟ้าติติชิโร่ใครวะพี่ติชิโร่
สงสัยไปเต้นไง
ทำไมหมวกพี่จ้ามอยู่ไปทั่วเลย
เออทำไมหมวกจ้ามัน
พี่ลุมต่อย
ห้อยอะไร
เมื่อวานนี่คือช่วยช่วยถล่มนะอ่ะอ่ะคือไม่งั้นพี่ไม่ชนะนะไอไอรอบนั้นอ่ะ
พี่เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยเมื่อกี้แบบหันมาเหี้ยใจเลยอะ
นี่รีบไปเก็บศพพี่สวิตเลย
อุ๊ย โทษค่ะ
แต่แต่คือแบนเดตที่พี่ให้มายังมีอยู่ในตัวจริงนะจริง
เอ้าทำไมมันบูทโดนตลอดเลยอะทำไมมันบูทมันโคตรไกลเลยอ่ะ
พี่ไม่เห็นเหรอเขาวิ่งไล่ต่อย
ก้าวกระโดด
ต่อยไม่โดนเขาต่อยโดนกันเองจุกอ่ะรู้จักจักปะจุก
ทำไมเข้าไวอ่ะมันเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอ
ครบโควต้าแล้ว
พวกเอาอีกแล้วทำไมล็อกคนนี้ตลอดเลยอ่ะ
ไปไปเอา
ตายแน่นอน
บายบาย
ไปอยู่ไหน
ไปเอาของ
เออ
เป็นอยู่ข้างสอนอ
เออพี่จอนพี่จอนพี่จอน
อยู่ได้ถึงวันพรุ่งนี้
อ๋อเพราะว่าจะไปพักใช่ปะ
โอ๊ย จะขโมยซะหน่อย
นั่นก็นั่นแหละก็เลยเข้าเวรก่อน
ไม่สิยังไม่เข้าให้พี่ดีเข้าก่อนเดี๋ยวจะไปแลกกับผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
คันขาวนี่ค่ะ อ้าว
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแก้เดี๋ยวผม
อุ้ย ขอขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ใครแกล้งใครใครใครแกล้งหนูอะ
พี่ไม่รู้
ไอ้ใบโลบังอาจนัก วันนี้มารับลูกสาวเหรอคะ
ใช่ครับ มารับลูกสาว
แล้วลูกสาวไปไหนแล้ว
ไปซนแล้วครับ
นั่นน่ะเห็นขึ้นไปนู่นแล้ว
รูปดังองค์อินยา
เขาเรียกว่าสอนอโอโลสอนอโอโลเวเออโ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 ลเว
ครับ
ใช่ใช่วิรถคันนี้เท่ดีอ่ะ ขโมย เฮ้ยเขาล็อกว่ะ
โหขับเก่งซะด้วยว่าแต่แล้วคุณมาอีกไหมครับเนี่ย
น่าจะไม่แล้วนะคะ มานานแล้ว
อ๋อผมเพิ่งมาดิ เพิ่งมาทะเลาะเขาในทวิตนะครับ
อะไรก็ไม่รู้อะไรนะป้าอะไรไม่รักหนูอะไรก็ไม่รู้
แกล้งเขานะครับ
เอาแล้วแม่เขาไปไหนล่ะ
ไม่มีนะครับ ไม่มีตั้งแต่แรกแล้วครับ
เอ้าอันนี้คือรับเป็นลูกบุญธรรมเหรอ
ใช่
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวว่าซาน
ครับ แล้วมาอีกวันไหนครับเนี่ย
ต้องดูก่อนนะคะบางทีอาจจะมาตอนค่ำๆแล้วแต่น่ะ
ครับครับ
เพราะบางทีเข้าไม่ได้ เพราะว่าเมืองมันเมืองมันเต็ม ใช่
ตอนตอนค่ำชอบเต็มครับ ตอนดึกๆก็เต็ม ตอนเช้านี่สิ แทบไม่มีคน
ใช่ตอนเช้าไม่มีเลย เงียบปิ๊บ แล้วปกติมาเวลาไหนคะเนี่ย คุณนาด
อ๋ออดัมมาได้ตลอดแหละครับ แต่แต่สองสามวันนี้ไม่ไม่ได้อยู่นะครับ แค่แค่สองสามวันไปธุระมานะครับ
ำอ๋อ เป็นเช่นนี้เอง
ก็เลยเพิ่งกลับมาวันนี้ ก็เข้ายาวแล้วครับ อยู่ยาวเลย วันนี้พรุ่งนี้มะรืน
อ๋อได้อยู่ ได้อยู่
ก็ยังได้อยู่ เปลี่ยนทรงผมมาใหม่แล้วครับ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนทรงผมแบบว่าจะได้อยู่แบบย้อนวัยหน่อย
ครับนี่ผมกอดเอวคุณอยู่นะครับเนี่ย เป็นไรหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก่อนได้แน่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังหล่น
อ๋อครับ โอ้โห
อะไรอ่ะ พอดีเป็นคนชอบ เล่นเล่นอะไรแผลงๆเนี่ยชอบ
โอ้โห ครับ
อู้
ผมได้ผมได้มุมหนีตำรวจใหม่แล้วนะครับเนี่ย ผมจกปูนแล้วผมขึ้นมาอยู่บนนี้นี่ตำรวจก็ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย
ก็จริงขึ้นไม่ได้ค่ะตำรวจ ตำรวจขึ้นไม่ได้แล้วก็ยิงไม่ถึงด้วย
ดีเลยอ่ะอันนี้อันนี้ดี
อ้าฮ่าอ้า เกือบเอาใหม่
เกือบ ซนเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าลูกผมซนคนเดียว แต่วันนั้นขอโทษด้วยนะครับที่แบบไปแล้วไม่ได้ลานะครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลย ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น เฮ้ย ระวังนะคะระวังค่ะ
ทำงานเหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยวันนี้ไม่มีไม่มีตำรวจเลยวันนี้เพิ่งมาไล่เคสเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
คัน
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
คันนี้มันช้ากว่าไอ้นี่ปะ ช้ากว่าอากุมะปะ
ว่าจำที่จอจอดปั๊มกันได้ไหมอ่ะ
จะรีแล้วนะครับ
ไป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 
แล้วคุณจะกลับยังไง
มีสเก็ตบอร์ดค่ะ
โอ้โหไม่ได้สิครับจะทันเหรอ
ฮะ
หลังรีไหม
ดีก็ได้ห้านาทีเก็บรถไป
ฉันยืนที่ไหนก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
อ๋อ
อาศัยเข้ามาได้หมดแหละ สโมะสแมะสแมะแตะ
Charge complete.
สมะสแมะ เอ้ยเขาจุ๊บมงจุ๊บบัวอะไรกันอ่ะ
สวัสดีคุณสิริ
สวัสดีค่ะ
มั่วคุณป้าหุ่นยนต์ย่าง
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อาลีสป๊าป๊าคิดถึงหนูจังเลยพี่มายืนอะไรตรงเนี้ย
เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เหมือนกันนี่คือเหมือนกัน
อาลีสป๊าป๊าคิดถึงหนูจังเลยค่ะ
แผนสูงจังเลย
ป๊า
โอ้โห
ป๊าป๊าอย่ากอดหนูแรงกอดอีกกอดอีกฮะ
ค่ะ ลูกรักของ
เอาเอา
ป๊า
โอ้โหโอ้โห
ลูกรักของป๊าป๊า
เล
เอาลูกลูกคุณลงไปข้างล่างแล้วค่ะอันนั้นไม่ไม่ใช่แล้ว
อุ้ยโทษทีนะครับ
กากบังแหละใช่ไหมตาดำแหละใช่ไหม
ใช่มัวแต่แบบใส่หน้ากาก ก็แบบบังตา
หนูก็คิดถึงป๊าป๊าเหมือนกันฮะ
ฮะ เขามีปลากี่คนอ่ะ
หมดนี่เลยครับ
คนเดียวคนเดียวครับหัวทอง
อ๋อ
เขาน่าจะมีปลาเยอะครับแต่ผมมีคุณคนเดียวอะดิ
ไว้
หากินจะจัด
เดี๋ยวพอใช่ไหม
ถือ taser แล้วนะ
เรียบร้อยยิงหัวใจ
บราโวบราโวเลยช็อตช็อตเมื่อกี้คือต๊อกตอกเลยอะ
ใช่ไหมครับ
ช็อตแบบ
โอ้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 
กอดกันเขากอดกันเขากอดกัน
เขานวด
ไม่ได้กอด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 
เขาอุ้มกันเขาอุ้มกันเขาอุ้มกัน
คิมิโนโตะ
ไม่เมื่อกี้หัวทิ่มไง กลัวแบบว่า หัวไปกระแทก อุ้ยนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ
คะ
เฮ้ยสาวๆที่นี่งานดีมากเลยอ่ะน่ารัก
ใช่ครับน่ารัก
ใจมาเป็นสาวที่นี่ไหมฮะ
ฮะ
น่ารักมากใช่ครับ
หมายถึงสาวเหรอ
หมายถึงสิรินะครับ
โอ้ย
เอ้ย
หนึ่งดอก
เอาอย่าง
คุยเป็นคุย
ทำงานเป็นทีมฮะทำงานเป็นทีม
โหส่งส่ง
ใส่ผ้าปิดปากเหมือนกันใส่แว่นเหมือนกันด้วย
เอออ้าววายเธอนั้นคิมิโนโตะ
ส่งกันยับยับ
ไปแล้วฮะ เดี๋ยวมาใหม่ฮะ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ จกปูนอ่ะ
ได้เลยครับ
อย่าให้ปูนจกคุณ
แล้วเจอกันนะครับที่รัก
ฮะ ฮะ
เปล่าครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.